เจ้าคันนี้รู้สึกว่าผมส่งตรงมาเลยนะฮะ จากไออุตรดิตถ์นะน้าเห็นครั้งแรกเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็มองสภาพเบื้องต้น
ครับ
คิดว่ามันมันสภาพเครื่องสภาพอะไรมันน่าจะแย่แต่ว่าพอผ่าออกมาดูชิ้นส่วนต่างๆในรถเนี่ยกลับพบว่า
ครับ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไหล่ในรถเนี่ยยังเป็นอะไหล่ที่เป็น standard อยู่เลยก็เหมือนกับพิสูจน์ได้ว่ามันเป็น
ครับ
machine ที่ทนมากจากรถคันนี้ผมประเมินแล้วน่าจะเกินยี่สิบปี
ครับ ลูกสูบนี่เหมือนผ่านการติดมาแล้วนะฮะใช่ไหมฮะน้าแต๋ว
ครับ ครับ แต่เป็นอันอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นลูกสูบ after market นะครับเป็นลูกสูบที่ไม่แท้โรงงานคือเป็นลูกสูบเกรดรอง
เอ้าเหรอฮะ
นะครับนะครับ
อ๋อ
ลูกนี้ก็คือผ่านสนามมา ที่ผ่านการแข่งมาจริงๆแล้วผมเก็บไว้ นะครับ
แล้วสมมติผมจะใส่ลูกอันเนี้ยพอจะได้ไหมนะ
ได้ครับผมยินดีเลยอันนี้ผมให้เลยลูกนี้ครับ
โอ้ ให้เลยนะ
ให้เลยครับ <laughs> ให้เลย
<laughs> ถามกันแบบภาษาชาวบ้านครับสำหรับลูกสูบตัวนี้
ครับ ครับ
น้าคิดว่ามีความคงทนมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ถ้าเทียบกับลูกสูบแท้ standard มันจะมีความคงทนประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าความเร็วผมผมคิดไว้ว่าประมาณ
อืม
ถ้าไมล์เดิมนะน่าจะ
<laughs> อันนี้พูดถึงหน้าไมค์นะ
หน้าไมล์ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวิ่งได้แน่นอน
<laughs> เราอยู่กับ Yamaha สินค้าคุณภาพ ซึ่งบอกเลยคันนี้ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมเอง Yamaha เจ อาร์ แต่ที่สำคัญนะ ก็มันได้มาอยู่ในจุดจุดที่เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเกียรติแต่ วงตระกูลของผม แล้วก็ช่องผมนะฮะ บอกเลย สวัสดีครับ ช่างในตำนานครับ
สวัสดีครับ <laughs> ครับ
สวัสดีน้าแต๋วช่องสามนะครับ อยู่ที่ก็ เพชรเกษม เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง นะ ถ้าใครอยากมานะฮะ มาแวะมาเวียนมาอะไร แล้วเป็นไงบ้างครับนะช่วงนี้ หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ไป
โอ้โห ผมดีใจมากครับเพราะว่า
นะ
เอ่อพวกน้องๆแฟนคลับอะไรพวกนี้ที่เคยเชียร์กันเคยติดต่อกันสมัยเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ขาดการติดต่อไปทีนี้พอคลิปได้เสนอนำเสนอไปเนี่ยโอ้โหกระแสตอบรับดีมากก็มีติดต่อกลับมาเจรจาพูดคุยปรึกษาหารือกันมันมันเป็นความสุขอีกอย่างนึงที่ว่าเราเราเจอเพื่อนเก่าเราเจอรุ่นน้องที่เคยเชียร์เราอะไรพวกนี้ครับรู้สึกดีดีมากๆครับ
อื ม ฮะ ครับ อ๋อ นี่ก็เป็น
ครับ
feel หนึ่งที่
ครับ
ได้เรียกเรียกได้ว่าเหมือนย้อนวันวานแล้วกันเนาะใช่ไหมฮะได้คุยได้อะไรนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ส่วนเจ้าคันนี้รู้สึกว่าผมส่งตรงมาเลยนะฮะ จากไออุตรดิตถ์นะสุโขทัยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วน้าเห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้
ก็ จากมองสภาพเบื้องต้น
ครับ
คิดว่ามันมันสภาพเครื่องสภาพอะไรมันน่าจะ เอ่อ เอ่อแย่กว่าที่เราเราเราเวลาเราถอดรื้อออกมาหรือประกอบมาเนี่ย
อ๋อหมายถึงก่อนรื้อ
ครับเห็นก่อนแล้วว่าโอ้โหรถมันน่าจะแบบ สภาพเครื่องไม่น่าจะไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่าออกมาดูชิ้นส่วนต่างๆในรถเนี่ย
ครับ ครับ
กลับพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไหล่ในรถเนี่ยยังเป็นอะไหล่ที่เป็น standard อยู่เลย
ครับ ครับ
อันนี้มันก็เหมือนกับพิสูจน์ได้ว่า เอ่อ เครื่องยนต์ของ Yamaha เนี่ยสามารถอยู่ได้
ครับ
ครับ จากรถคันนี้ผมประเมินแล้วน่าจะเกิน
ครับ
ยี่สิบ ปี มันยังมีอะไหล่ standard เหลืออยู่ประมาณ
อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ืม
เนี่ยผมถือว่ามันเป็น machine ที่ทนมากนะครับ
ครับ
แล้ว จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ย ผมรับปากได้เลยว่าเวลาเราซ่อมกลับไปแล้วเนี่ย สภาพเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับของใหม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
โอ้โห
นะครับ
ได้พูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
คือน้าแต๋วสามารถทำให้เกือบเต็มร้อยได้เลย
เกือบร้อยเลยผมยืนยันเลยเพราะว่าจากที่ดูสภาพแล้วเนี่ย รถอะ ผ่านมา ยี่สิบ ปีอยู่
ครับ
สภาพอะไรเป็นอย่างนี้ได้นี่ผมถือว่า เรื่องวัสดุอุปกรณ์นี่ถือว่าทนมากนะครับ
ลูกสูบนี่เหมือนผ่านการติดมาแล้วนะฮะใช่ไหมฮะน้าแต๋ว
ครับ ครับ แต่เป็นอันอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นลูกสูบ after market นะครับเป็นลูกสูบที่
เอ้าเหรอฮะ
ไม่แท้โรงงานคือเป็นลูกสูบเกรดรอง นะครับนะครับ
อ๋อ
ครับ
บางคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้นะครับน้าแต๋วคือใช้เน้นถูกมันก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเป็นของแท้อาจจะเหนียวกว่านี้ด้วยซ้ำ
อ่าครับของแท้สภาพมันจะมันจะดีกว่านี้แน่นอนครับ
อื ม ครับ ในเรื่องของของติดรถอย่างเช่นคาร์บูเรเตอร์นะครับน้าแต๋ว
โอ้โหนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยเนี่ยสภาพเนี่ย
ใส่นะ
ใสครับแล้วก็พวกน็อตตั้งพวกน็อตปรับอะไรนี่ยังอยู่ในสภาพเดิมหมดเลย
เออดูดิใช่ใช่ครับ
ครับอันนี้ถือว่าโอ้โหมัน อะไรสภาพมันดีมากนะครับ
ถือว่า
ในส่วนตรงนี้
โชคดีไหมฮะที่ผมได้สภาพคล้ายๆนี้มา
ก็คือ มันมันถือว่ามันไม่ใช่โชคหรอกครับคือคือว่า ด้วยด้วยตัวรถของของมันเองด้วยอะไรด้วย
<laughs> อืม
มันอยู่มาถึงตรงนี้มันก็คือมันมีความคงทนระดับหนึ่งครับครับ
ครับ ครับ แล้วเดิมๆที่เขามานี่เขาเป็นไซส์อะไรลูกอะไรครับนะ
เอ่อเป็น ลูกสูบเอ่อ oversize
ครับ
ร้อย ซึ่งเป็นไซส์สุดท้ายของลูกสูบแท้ที่มีในท้องตลาดนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนที่ผมแข่งนะที่ผมทำแข่งอ่ะอ่ามันจะมีลูกสูบเป็น ไซส์พิเศษนะครับเป็นลูกของ
ครับ
เดโทนาที่ที่ผม ได้สั่งทำบริษัทเดโทนาทำไปมันจะมี oversize ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ครับ
ถึงร้อยห้าสิบแล้ว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่น้าแต๋วถือนี่เป็นไซส์อะไรฮะ
เป็นไซส์ร้อยครับเป็นไซส์ร้อยนี่ลูกนี้ก็คือผ่านสนามมา ที่ผ่านการแข่งมาจริงๆแล้วผมเก็บไว้ นะครับ
แล้วสมมติผมจะใส่ลูกอันเนี้ยพอจะได้ไหมนะ
ได้ครับผมยินดีเลยอันนี้ผมให้เลยลูกนี้ครับ
โอ้ ให้เลยนะ
ให้เลยครับ ให้เลยเตรียมไว้ให้โดยเฉพาะเลยนี่ไปค้นมาแล้วครับเนี่ย
<laughs> ไปค้นมาเพื่อให้ผมเลยให้คันนี้เลย
<laughs> มันไม่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะว่ารับปากไว้แล้วยังไงต้องหาของที่ดีที่สุดให้ครับ
ถามกันแบบภาษาชาวบ้านครับสำหรับลูกสูบตัวนี้
ครับ ครับ
น้าคิดว่ามีความคงทนมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อ่า ถ้าเทียบกับลูกสูบแท้ standard มันจะมีความคงทนประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า
จากแท้นะ
ครับจากแท้เพราะว่านี่ลูกสูบมันเป็นเกรดแข่งสมัยก่อน
อุ้ย อ๋อ
ครับน้ำหนักก็จะเบากว่าแล้วก็
น้ำหนักเบากว่าแล้ว
ครับเรื่อง
วัสดุล่ะครับเป็นไงบ้าง
วัสดุก็ดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเราเราเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราขอความร่วมมือกับทางบริษัทให้ทำอ่าเป็น
ครับ
part พิเศษมาให้เราบ้างอะไรพวกนี้
โอ้โห
คือ support ตอนแข่งอะครับว่าง่ายๆครับ
อ๋อ
ครับครับ
เอาง่ายๆถ้าถ้าใส่บางคนเนี่ยใส่ลูกแท้จากยามาฮ่าก็อาจจะเหนียวน้อยกว่าตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยนั่นแสดงว่าผมต้องต้องใช้อันนี้ละแต่ฟังแบบนี้แล้ว
ครับ อันนี้ยินดีให้เลยครับ
โอ้โห
ครับ
ถ้าวัดกันที่ของ คำว่าเป็นมิลเนี่ยลูกนี้กี่มิลครับห้าสิบเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้ามิล
ห้าสิบห้ามิล
นะครับครับครับก็เท่ากับไซส์ร้อย ของ เจ อาร์
อ๋อเท่ากับไซส์ร้อยห้าสิบห้ามิล
ครับครับครับ ครับ ครับเพราะว่ารถเราเนี่ย เจ อาร์ เนี่ย standard มันหนึ่งร้อยสิบเก้า ซีซี
อือหือ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
กติกาอนุญาตให้ทำไปได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
ครับ
นะครับ standard ห้าสิบสี่มิลเราบวกไปหนึ่งมิลบวกไปสี่ ซีซีก็ยังเป็นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
อ๋อ
ก็เลยคุยกับทาง ผู้จัดว่าเราจะทำลูกสูบไซส์พิเศษมาเพื่อที่จะ up ซีซีขึ้นมาให้ให้เท่ากับคู่แข่งได้ไหม
ครับ
เขาก็ยินดีว่าทำได้เราก็ไปบวกมาอีกครึ่งมิลอีกสอง ซีซีก็เท่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อ๋อก็เท่ากับ
อ่ามันก็เลยสู้กันสนุกครับ
เท่ากับลูกนี้ก็คือร้อยยี่สิบห้า
อันหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ
อ๋อร้อยยี่สิบสาม
อ่าครับแต่ว่าถ้าไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อ๋อผมเข้าใจละ
ครับครับครับ
แต่ไซส์ร้อยห้าสิบของน้าแต๋วไม่มีแล้ว
หมดไปแล้ว
อู้เสียดายไม่งั้นไม่งั้นเท่าแดดเลยน่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรฮะถือว่าต่อให้สอง
ครับ
อี ซี อุ้ยนี่ขนาดรถยังไม่เสร็จนะเนี่ยมันจะไปขิงชาวบ้านเขาซะละไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
ครับ ครับ
ก็
คุยกันสนุก
ถือว่าเป็น
ครับ
นั่นแหละเป็นความโชคดีมากกว่าที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้
ครับ ครับแล้วลูกสภาพดีมาก
โห
เกือบใหม่เลย
ใช้ได้อีกยาวไหมครับน้าแต๋ว
นาวยาวครับเป็นปีแน่นอน
แล้วในเรื่องของหัวด้านบนนี่เขาพิเศษยังไงฮะ
ไม่มีไม่มีคือจะมีพิเศษเรื่องวัสดุแล้วก็
ครับ
เรื่อง รูที่สามารถ
อืม
เหมือนกับให้น้ำมันมาหล่อเลี้ยงครับครับ
กักเก็บอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะอ๋อนี่คือเขาทำนี่คือโรงงาน
ครับ ทำ ครับ
น้าแต๋วไม่ได้มาเจาะเองนะ
ไม่ใช่เจาะเองครับมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
โอเค เจ๋งนะครับผมก็เพิ่งทราบว่าเนี่ยว่ามันมีลูกอย่างนี้งั้นแสดงว่าในสนามไทยแลนด์เมื่อก่อนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกนี้ทั้งนั้นเลยแต่ว่าเป็นไซส์ร้อยห้าสิบ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เป็นร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ
ครับครับ
แล้วคันนี้จะทำเป็นเสื้อลม standard ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับเอ่อเน้นก็คือเราอยากจะทำให้มันอยู่ เหมือน เป็นรูปลักษณ์ของ เจ อาร์ Standard ที่สามารถใช้งานได้ด้วย
ครับ ครับ
ครับออกทริปได้ แล้วก็มีสมรรถนะ สูงกว่ารถ Standard ทั่วไป นะครับก็คือมีการ
อ๋อ
modify ครับ เก็บรายละเอียดให้ครับ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนี่
ครับ
มีโอกาสมันจะขึ้นสามสิบม้าได้ไหมอ่ะน้าแต๋ว
เอ่อ
พอได้ไหม
สิบผมว่าน่าจะยี่สิบปลายๆได้
<laughs> ได้เลยใช่ไหม
ยี่ยี่แปดแรงม้าเนี่ยน่าจะมี
อ
มีคืวามเร็วผมผมคิดไว้ว่าประมาณถ้าไมล์เดิมนะน่าจะ
ม <laughs> อันนี้พูดถึงหน้าไมค์นะ
ฮะหน้าไมล์ประมาณร้อยแปดสิบวิ่งได้แน่นอน
<laughs> ได้แน่นอนเลย
ได้แน่นอนครับไมล์ชนขอบเลยอะ
อ๋อเพราะว่าไมค์
ครับ
เจ อาร์ เนี่ยมันตันอย่างนี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นน้าแต๋ว
ครับ ครับ
confirm ว่าอยากให้มันชิดขอบเลย
ครับเพราะว่าเมื่อก่อนทำได้ง่ายๆเลยรถ
ซึ่ง
standard ผมก็ทำได้
ผมผมพูดตรงๆนะผมแทบไม่เห็นเลยในในใน YouTube หรือใน Facebook ที่แบบว่าจะเอามาเอา เจ อาร์ มาแบบว่าวิ่งแล้วแบบว่าทำให้เข็มเนี่ยเขาเรียกว่าชนหายากนะเนี่ยแต่น้าแต๋วทำได้บ่อยเลยใช่ไหม
ทำได้ครับยืนยันเลยทำได้แน่นอน
บ่อยๆเลยนะ
ครับ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราดูคันนี้
ได้ครับ
งั้นผมสามารถเอาไปขี่เล่นกับพวกพี่ๆร้อยห้าสิบในสนามได้ไหม
เอ่อถ้าในสนามมันมันต้องเอ่อเหมือนกับเราต้องขยายไซส์ของล้อยางแนวเป็นรถใช้งานขี่เล่นก็ได้อะไรได้มากกว่าเพราะว่า
ก็ขี่เล่นอ่ะขี่เล่นเฉยๆอืม
ถ้าเราทำรถไปในแนวสนามเนี่ยมันต้องต้องลงทุนกันอีกเยอะซึ่ง
ครับ
อะไรตอนนี้มันหาได้ยากแล้วเพราะว่ารถมันเลยเลยเลยการเอ้ยเลยเลยการเวลามามันเป็นอายุที่ยี่สิบกว่าปีแล้วมันค่อนข้างที่จะหาอะไรยากนิดนึงนะครับ
อื ม เอาง่ายๆคือถ้าจะกลับไปเหมือนสมัยก่อนเต็มร้อยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าอะไรหาไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วครับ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 อะไรมันไม่มีแล้ว
เพราะเพราะว่าตอนที่น้าแต๋วทำทีมแข่งเนี่ยก็เขามีบริษัท support ใช่ไหมฮะมันถึงได้ง่าย
ใช่ครับใช่ครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยเพราะ
ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ลงทุนเองเลยคือเราอยากได้อะไรเราก็ request ไปทางบริษัทขอไปทางบริษัทเขาก็จะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าครับมีอะไรมา support ให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับอืย่างเช่นลูกสูบพวกเนี้ยผมก็ขอให้เขาทำเป็นลูกสูบที่พิเศษขึ้นมาสำหรับแข่งนะครับแต่ก็มีขายในตลาดด้วยเมื่อก่อน
อ ม ครับ ครับ ทุกวันนี้มีไหมฮะ
ทุกวันนี้น่าจะยังพอมีติดอยู่บ้างแต่ว่าในบริษัทไม่มีแน่นอนแล้ว
แต่มันน่าจะไม่เกลื่อนแล้วกันผมใช้คำนี้
ครับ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 
เอาตรงๆเลยถือว่าเป็นลูกในตำนานผ่านมาไม่รู้จะยี่สิบ
<laughs>
ยี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมฮะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับครับ
น้าแต๋วเริ่มตั้งแต่ปีเก้าหกเนาะรู้สึกว่าจากในสนามก็นั่นแหละปีๆไล่ๆแหละผมผมประมาณสัก
เก้าหกใช่ ครับเก้า
สองสาม ขวบนะฮะก็คือ
<laughs>
ลูกสูบอายุเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ
เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับงั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ